วันนั้นเนี่ยนางสุชาดาเอาถาดเงินมาถวาย ปกตินี่เอาถาดกลับด้วย เอาถาดกลับครับ แต่วันนั้นเนี่ยไม่เอาถาดกลับครับ เพราะว่านั่งสมาธิอย่างเคร่งขรึมอย่างเอาจริงเอาจังนะครับ ก็นางตาสีแล้วก็นางสุชาดาก็ไม่อยากจะเอาถาดกลับ พระโพธิสัตว์ลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าถาดข้าวมธุปายาสวางอยู่ข้างกาย วางอยู่ข้างหน้า ก็ฉันข้าวมธุปายาส 7 ก้อน ของนางสุชาดา ข้าวมธุปายาส 7 ก้อนนะครับ ข้าวที่หุงกับน้ำนมเนี่ย 7 ก้อน มิลค์ไรซ์เนี่ยนะ 7 ก้อน ก็เอาไปฉันเสร็จก็เอาถาดเนี่ยอธิษฐาน ว่าถ้าบุญบารมีของเรามีจริงที่จะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ขอให้ถาดเงินใบนี้ ที่นางสุชาดาได้ถวาย เพื่อเอามารองถวายข้าวมธุปายาสเนี่ย ขอให้ลอยทวนน้ำ อธิษฐานเสร็จแล้วเทวดาเทวดาฟ้าดิน ขอให้เป็นพยาน ถ้าบุญบารมีของเรามีจริงที่เราได้สั่งสมมาไม่รู้กี่แสนกี่ล้านชาติ เพื่อบรรลุเป็นพระพุทธเจ้า อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณบรรลุวันนี้ ขอให้ถาดเงินใบนี้ลอยทวนน้ำ เมื่ออธิษฐานยกมืออธิษฐานเสร็จเรียบร้อย พระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะ ฤาษีสิทธัตถะเนี่ยก็เอาถาดเนี่ยนะครับ น้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ น้ำไหลเชี่ยวมาก ก็วางถาดแต่ว่าถาดนี่ลอยทวนน้ำไป ถาดลอยทวนน้ำไปประมาณ 7 เมตรครับ ซึ่งถ้าไม่มีอิทธิฤทธิ์ไม่มีบุญบารมีจริงเนี่ยน้ำมันไหลเชี่ยวมากนะครับ ขนาดสามารถซัดคนให้จมน้ำไปได้เนี่ย แต่ถาดเงินที่นางสุชาดาถวายแล้วก็เจ้าชายสิทธัตถะพระโพธิสัตว์อธิษฐาน กลับลอยขึ้นไปเหนือน้ำครับ ลอยทวนน้ำไป 7 เมตร พอลอยทวนน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยครับ เป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆจมน้ำลงไป แล้วถาดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพญานาค พญาอนันตนาคราช พญานาคนะครับ เก็บรักษาไว้จนถึงปัจจุบันนี้